ยินดีธรรมสวัสดีค่ะ พี่ชื่อเด็กหญิงณภัทรกรเทพพิมลชื่อเล่นชื่อมิ้นอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 นั่นเองค่ะ พี่เป็นหัวหน้าพรรคของพรรค For You ค่ะพรรค For You นะคะจะมีความหมาย For You ที่แปลว่าเพื่อคุณหรือว่าเพื่อธีรสมของเรานั่นเองค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เรามารู้จักสมาชิกในพรรค For You กันก่อนเลยค่ะ
ยินดีทำสวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายกติติคงเรือง ชื่อเล่นชื่อโอ๊ต ชั้นม.2 รองหัวหน้าพรรคชั้นพรรค For You ครับ
ยินดีทำสวัสดีค่ะ พี่ชื่อเด็กหญิงสโรชาพันอุบล ชื่อเล่นชื่อข้าวปุ้น อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ทำหน้าที่เป็นเลขานุการค่ะ
ยินดีธรรมสวัสดีค่ะ พี่ชื่อเด็กหญิงสุภานันท์ตั้งสกุล ชื่อเล่นชื่อพลอย อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 รับหน้าที่เป็นเหรัญญิกค่ะ
ยินดีทำสวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงอรัชพรหอทองค่ะ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 พี่ชื่อพี่โมค่ะ รับหน้าที่ด้านกีฬาค่ะ
สวัสดีครับ พี่ชื่อเด็กชายชัยนินวุฒิโยธิน ชื่อเล่นชื่อพีทอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 มีฝ่ายกีฬาครับ
ยินดีธรรมสวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงณัฐธิดาเผื่อนประภัย ชื่อเล่นชื่อการ์ตูนค่ะ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 รับหน้าที่เป็นประชาสัมพันธ์ค่ะ ยินดีธรรมขอบคุณค่ะ
ยินดีทำสวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงสุพิชยาวจีกาญจนะค่ะ ชื่อเล่นชื่อโมจิ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ค่ะ รับหน้าที่เป็นอาคารสถานที่ค่ะ ยินดีทำขอบคุณค่ะ
ยินดีทำสวัสดีครับ ชื่อเด็กชายธนกรทองศรีนวล ชื่อเล่นชื่อการ์ด อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1ทำหน้าที่ฝ่ายอาคารครับ ขอบคุณครับ
ยินดีทำสวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงสุทัศนันพัฒน์เพชรบ้านใหม่ ชื่อเล่นชื่อข้าวหอม อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่5/1 เป็นสมาชิกในพรรคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ยินดีทำสวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงประภัสราแก้วสาง ชื่อเล่นชื่อปิ่น อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่5/1 เป็นสมาชิกในพรรคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ยินดีทำสวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงศิริยากรจรุลักษณ์ชื่อเล่นชื่อกุ้งนาง อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 เป็นสมาชิกในพรรคค่ะ
ยินดีทำสวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวรรณสนันเลี่ยมทอง ชื่อเล่นชื่อน้องวุ้นเส้นค่ะ อยู่ชั้นประถมปีศึกษาปีที่ 4 ค่ะ เป็นสมาชิกในพรรคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะหลังจากที่ได้ดูสมาชิกกันไปแล้วนะคะ หน้าตาดีกันก็ไม่น้อยเลยนะคะ ต่อไปเลยนะคะ เราก็มาดูกันเลยว่าพรรค For You เนี่ยมีอะไรดีอีกบ้าง ต่อไปนะคะจะเป็นนโยบายของพรรค For You นะคะ นโยบายของพี่นะคะ อาจจะไม่ได้เก่งแล้วก็ไม่ได้เด่นไปกว่าพรรคอื่น ๆเลยนะคะ แต่พี่มั่นใจได้เลยว่านโยบายของพี่เนี่ยสามารถสานฝันต่อให้น้องๆหลายคนได้เลยค่ะ หนึ่งเลยนะคะจะเป็นตลาดนัดโรงเรียนค่ะ 2 พี่รหัสน้องรหัสค่ะ 3 cover dance ค่ะ แล้วก็พวกติ่งเกาหลีต่างๆนะคะ จะสนับสนุนให้น้องๆได้เก่งภาษากันมากขึ้นค่ะ 4 ธนาคารขยะค่ะ จะเป็นการแลกขยะและก็อุปกรณ์การเรียนน่ารักน่ารักนะคะ เพื่อที่จะแบบน้องๆได้สนใจการเรียนและก็อุปกรณ์การเรียนกันมากขึ้นค่ะ 5 นะคะ กล่องความคิดเห็นนะคะ จะมีกล่องความคิดเห็นนะคะ ถ้าน้องๆต้องการอะไรน้องๆสามารถเขียนแล้วก็หยอดลงไปใส่ในนั้นได้เลยค่ะ 6 นะคะจะเป็นการช่วยเหลือนะคะ ช่วยเหลือน้องๆนะคะ สอนการบ้านหรือว่าติวการบ้านให้น้องๆนั่นเองค่ะ 7 จะมีชมรมประกอบไปด้วยวิชาการและก็นันทนาการและก็ดนตรีนะคะ 8 นะคะจะมีฟุตบอลลีกเพื่อส่งเสริมความสัมพันธ์ระหว่างรุ่นพี่และรุ่นน้องให้กับประถมปลายและมต้นนะคะ 9 ส่งเสริมความขวัญความสามารถด้านกีฬาและก็ดนตรีให้น้องๆค่ะ นโยบายของพี่นะคะก็ไม่ได้มีแค่นี้นะคะ ใครที่อยากรู้นโยบายของพี่อีกโปรดเลือกเบอร์ 2 กันนะคะค่ะต่อไปนะคะ เราก็มาฟังรองประธานของเราพูดกันบ้างเลยค่ะ
ถ้าอยากเป็นเจ้าสาวของเจ้านายบอกคนข้างกายให้เลือกเบอร์2สิ ไอ้เต้าความรัก
ที่อยากมีคนดูแลดีๆอ่ะวินาทีนี้ต้องเบอร์2แล้วปะไอ้คนน่ารัก
นโยบายดี สโลแกนเด่น
พรรคนี้เพจ
ฟังเสร็จอย่าลืมมากาเบอร์2นะคะ
ค่ะยังไงนะคะ พี่ก็ฝากทุกคนเลยนะคะ เก็บเบอร์ 2 นะคะ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะคะ แล้วก็เอาไปปลายปากกาในวันที่ 24 กรกฎาคมนี้กันด้วยค่ะ ยินดีทำขอบคุณค่ะ